วันนี้นะคะน้องจะมารีวิวนะคะเป็นเตานะคะยี่ห้อ NANOTECH นะคะ รุ่นนะคะ เอ็น ที ศูนย์ สาม นะคะซึ่งไซส์นี้จะยาวประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะคะเป็นไซส์ใหญ่สุดของ NANOTECH นะคะอ่ะเดี๋ยวดูตรงนี้นะคะ นี่กล่องแข็งแรงนะคะอ่ะเรามาดู เห็นไหมคะข้างกล่องจะมีบอกเลยว่าสามารถปิ้งย่างอะไรได้นะคะย่างกุ้งลูกชิ้นปลาหมึกนะคะหรือว่าพวกหมูสะเต๊ะหรือว่าหมูปิ้งได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะคะ กล่องเขาก็สวยงามนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะมี อ่า นี่นะคะมีกันกระแทกนะคะสำหรับลูกค้าที่ สั่งผ่านออนไลน์นะคะสินค้า เนี่ยค่ะมันจะมีโฟมกันกระแทกให้ทั้งหมดเลยปัญหาเรื่องเตาบุบโอ้ ไม่มีนะคะมาดูด้านในกันนะคะ ในส่วนของตะแกรงนะคะเป็นตะแกรงยาว นะคะแล้วก็ หัวเตานะคะ เป็นหัวเตาสี่หัวเตาแบบนี้นะคะซึ่งอะไหล่ทุกตัวมีเปลี่ยนนะคะ ตะแกรงตัวนี้สามารถถอดล้างทำความสะอาดได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของถาดนะคะล้างทำความสะอาดได้เลยนะคะ ทีนี้เทคนิคนะคะให้ลูกค้าใส่น้ำเข้าไปด้านในตรงนี้ด้วยนะคะต้องใส่น้ำลงไปด้านในนะคะ เราใส่เพื่ออะไรหลายๆคนถามนะคะมันจะทำให้อาหารประเภทเนื้อของเรานุ่มขึ้นนะคะแล้วก็ช่วยลดควันเวลาปิ้งย่างด้วยนะคะอย่าลืมเติมน้ำนะคะลูกค้า แล้วก็ตัวนี้นะคะก็ยังมีพัดลมนะคะเวลาใช้งานลูกค้าจะต้องเสียบพัดลมตัวนี้ด้วยนะคะ เราจะต้องเสียบพัดลมเข้ามาที่ด้านตรงนี้นะคะ นี่นี่นะคะเสียบตรงนี้นะคะเราเสียบพัดลมเพื่ออะไรนะคะพัดลมตัวนี้จะเป็นตัวช่วยดูดอากาศจากภายนอกนะคะส่งผ่านท่อช่องลมบนหัวเตานะคะช่วยให้ กระจายความร้อนจากหัวเตาให้ร้อนทั่วเตาไปเลยนะคะเวลาเราย่างนะคะแล้วก็ทำให้อาหารเนี่ยสุกเร็วขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นต้องเสียบพัดลมช่วยนะคะอ่าทีนี้ เราเสียบอย่างนี้นะคะลูกค้าก็ไปเสียบปลั๊กนะคะต้องมีปลั๊กไฟฟ้าช่วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะต้องใช้กับหัวปรับแรงดันต่ำนะคะ แรงดันต่ำเท่านั้นนะคะไม่ใช้หัวแรงดันสูงนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะเปิดไฟนะคะเทสเตากันนะคะ นี่หมุนวาล์วให้แน่นนะคะลูกค้าเสร็จแล้วเปิดวาล์วอ่ะทีนี้ เราจะจุดไฟ นี่ นี่นะคะมันจะมีสี่หัวเตานะคะอ่ะเราจะจุดไฟก่อนนะคะ ตัวนี้ ดูนะคะนี่นี่วาล์วตรงนี้นะคะ วาล์วตรงฝั่งนี้จะส่งไฟไปที่หัวตัวนู้นนะคะอ่าแล้วฝั่งนี้ส่งไปที่หัวเตาตัวไหนนะคะ นี่ อันนี้กดแช่ค้างไว้นะคะเพราะว่าหัวเตามันยังใหม่อยู่นะคะลูกค้าอ่ะ นี่นี่นะคะสองอันนี้นะคะสองอันนี้นะคะหัวนี้ไปนี่หัวนี้ไปนี่นะคะแล้วก็ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็คือจะเป็นบล็อกนี้นะคะ แล้วก็อันนี้คือกดแช่ค้างไว้นิดนึงนะคะเพราะว่าหัวเตามันยังใหม่อยู่อันนี้โอเคร้อนทั้งสองฝั่งแล้วนะคะเดี๋ยวกล้องไปจับดูความความร้อนนะคะ คือหัวเตามันจะอยู่บล็อกใครบล็อกมันอยู่แล้วนะคะเราจะมองเห็น จะเห็นว่านะคะไฟนะคะแดงหมดทั้งสี่แผ่นแล้วนะคะ อ่าไม่มีปัญหาอะไรนะคะเดี๋ยวแม่ค้าขออนุญาตปิดนะคะ อ่า แม่ค้าขออนุญาตปิดก่อนนะคะ อันนี้นะคะเวลาปิดก็เหมือนเตาแก๊สบ้านทั่วไปเลยค่ะ ปิดได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะเสียบอะแดปเตอร์พัดลมด้วยนะคะ อ่าตัวนี้นะคะ อ่าวิธีการ เสียบสายนะคะวิธีการใช้งานก็อย่างที่แม่ค้าแจ้งไปเนาะวันนี้เราจะ test สินค้านะคะส่งคุณอาภาพรนะคะจังหวัดระยองนะคะเราจะ test เตาก่อนส่งลูกค้าทุกตัวนะคะเพื่อที่ไปถึงลูกค้าปุ๊บลูกค้าจะได้ไม่ต้องเจอปัญหาเอ้าพี่คะอันนี้มันไม่ติดไอ้นู่นมันมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเราจะ test ทุกตัวอยู่แล้วนะคะซึ่งลูกค้าจะไม่ไม่มีใครตีกลับมานะคะเพราะว่าแม่ค้าก็ไม่อยากส่งของไปอีกรอบนะคะเพราะฉะนั้นเราจะ test ทุกตัวก่อนนะคะอ่ะพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่สั่งเตา เค เอฟ ศูนย์สาม นะคะเราแถมฟรีนะคะชุดสายกับหัวปรับนะคะแถมฟรีไปเลยนะคะลูกค้าแล้วก็มีโปรพิเศษค่ะ ค่าส่งฟรีๆไปเลยนะคะปกติค่าส่งตัวนี้ถ้าอยู่ในเขตกรุงเทพก็เกือบสองร้อยบาทนะคะ ไม่เกือบสองร้อยเราสองร้อยกว่าบาทเลยนะคะค่าส่งนะคะ อันนี้นะคะแถมฟรีนะคะรีบเลยนะคะมีจำนวนจำกัดนะคะ อ่าเรียบร้อยนะคะสำหรับเตาของคุณอาภาพรนะคะโอนตังมาเรียบร้อยนะคะหัวเตาเย็นนะคะเราจะแพ็คส่งลูกค้าวันนี้นะคะระยองก็วันพุธรอรับสินค้าได้เลยนะคะประกันนะคะ เราก็จะเขียนใบประกันแนบให้ลูกค้านะคะเวลามีปัญหาลูกค้าสามารถติดต่อเข้ามาหาแม่ค้าได้เลยนะคะโอเคนะคะ ใครที่สนใจรีบทักมานะคะสินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ โอเควันนี้แม่ค้าขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ